นักเก็ตไข่ติดตามคลิปเต็มแบบละเอียดได้ทาง YouTube ป้าหนึ่งตึงโปนะคะ เริ่มต้นนำไข่ไก่มา 4 ฟอง แล้วใส่ซอสปรุงรสลงไป 1 ช้อนชา ตีตีตีให้เข้ากันเหมือนกับการทำไข่เจียวปกติเลยค่ะ จากนั้นนำน้ำมันใส่กระทะตั้งไฟจนกระทั่งน้ำมันร้อน เทไข่ลงไปทอดจนกระทั่งสุกดีทั้งสองด้าน ตักขึ้นพักผึ่งไว้ให้สะเด็ดน้ำมันนะ แล้วทิ้งไว้ให้เย็น จากนั้นนำมาหั่นเป็นชิ้นขนาดตามต้องการได้เลยนำแป้งทอดกรอบ UFM หรือยี่ห้ออื่นก็ได้ค่ะ มาผสมกับน้ำ คนคนคนแป้งกับน้ำให้เข้ากันนะ แล้วก็นำแป้งทอดกรอบ UFM มาอีก1ส่วนค่ะ แต่ส่วนนี้เราจะไม่ผสมน้ำนะ จากนั้นนำไข่ที่หั่นเตรียมไว้มาชุบกับแป้งส่วนที่ไม่ได้ผสมน้ำ สะบัดสะบัดเอาแป้งส่วนเกินออก แล้วจุ่มลงไปในแป้งผสมน้ำ แล้วก็จุ่มกลับในแป้งแห้งอีก1รอบค่ะ จากนั้นนะนำน้ำมันพืชใส่กระทะตั้งไฟจนกระทั่งน้ำมันร้อน แล้วก็นำตัวไข่เจียวลงไปทอดโลด ทอดจนกระทั่งกรอบดีทั้งชิ้นเสร็จแล้วจ้า จะกินคู่กับซอสพริกซอสมะเขือเทศ หรือว่าจะใส่ผงเขย่าแบบนี้ก็อร่อยจ้า ใครสนใจผงเขย่าลิงก์อยู่ในไบโอ หรือไม่ก็หาซื้อได้ตามร้านวัตถุดิบเบเกอรี่แมคโครอะไรแบบนี้ก็มีขายนะ โอเค เสร็จแล้วจ้า บ๊ายบาย